เรียนเชิญคุณพัฒสะดวกไหมคะคุณพัฒ
อ่าพี่ อ่าตกลงน้องน้องเจี๊ยบไม่ได้เข้ามาใช่ไหมคะ
ไม่ได้เข้าค่ะก็เชิญคุณพัฒอ่านเลยสะดวกไหมคะบทที่สิบสามทั้งบท
โอเค ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะที่พี่จะอ่านให้นะคะ ค่ะ พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงเปิดเผยและสำแดงในพระวจนะของพระองค์ในเวลานี้ด้วยเถิด ในการอ่าน ในบทที่สิบสามนี้พระเจ้าขอให้เราเข้าใจในความล้ำลึกของพระองค์ที่พระองค์ทรงตรัสไว้ใน หนังสือมาระโกบทที่สิบสามนี้ค่ะพระเจ้าขอเราขอสติปัญญามาจากพระองค์ด้วยกันในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะ ก็เราจะ ดูไปด้วยกันนะคะ ก็ เมื่อพระเยซูเสด็จออกจากบริเวณพระวิหาร มีสาวกของพระองค์คนหนึ่งทูลว่าพระอาจารย์เจ้าข้าศิลาและเด็กเหล่านี้ใหญ่จริง พระเยซูจึงตรัสกับจึงตรัสแก่สาวกนั้นว่าท่านเห็นตึกใหญ่เหล่านี้หรือศิลาที่ซ้อนทับกันอยู่ที่นี่ซึ่งจะไม่ทำลายลงก็ไม่มี เมื่อพระองค์ประทับบนภูเขามะกอกเทศตรงหน้าพระวิหารเปโตรยากอบยอห์นและแอนดรูมากราบทูลถามพระองค์ส่วนตัวว่า ขอทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทราบว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะบังเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สิ่งไรจะเป็นหมายสำคัญว่าการทั้งปวงนี้จวนจะสำเร็จ พระเยซูจึงตอบเขาว่าระวังให้ดีอย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านให้หลง ด้วยว่าจะมีหลายคนมาต่างอ้างนามของเราว่าเราเป็นผู้นั้นและจะให้คนเป็นอันมากหลงไป เมื่อท่านทั้งหลายจะได้ยินเสียงสงครามและข่าวเรื่องลือสงครามอย่าตื่นตระหนกเลย ด้วยว่าบรรดาสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องบังเกิดขึ้นแต่ในที่สุดปลายยังมาไม่ถึง บรรดาประชาชาติต่อประชาชาติราชอาณาจักรต่อราชอาณาจักรจะต่อสู้กันทั้งจะเกิดแผ่นดินไหวในที่ต่างๆและจะเกิดการกันดารอาหารเหตุการณ์ทั้งปวงนี้เป็นขั้นแรกแห่งความทุกข์ลำบาก แต่จงระวังตัวให้ดีเพราะคนเขาจะอายัดท่านทั้งหลายไว้กับศาล และจะเฆี่ยนท่านในธรรมศาลาและท่านจะต้องยืนต่อหน้าเจ้าเมืองและกษัตริย์พวกเรา เพื่อจะได้เป็นพยานแก่เขา ข่าวประเสริฐจะต้องประกาศทั่ว ประชาชาติทั้งปวงก่อนแต่ว่าเมื่อเขาจะอายัดท่านไว้นั้น อย่าเป็นกังวลก่อนว่าจะพูดอะไรดี แต่จงพูดตามซึ่งพระเจ้าทรงโปรดให้ท่านพูดในเวลานั้น เพราะว่าผู้ที่พูดนั้นมิใช่ตัวท่านเองแต่เป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้ว่าพี่จะมอบน้องให้ถึงความตาย พ่อจะมอบลูก และลูกก็จะทรยศต่อพ่อแม่ให้ถึงแก่ความตาย คนทั้งปวงจะเกลียดชังท่าน เพราะความภักดีที่ท่านมีต่อเรา แต่ผู้ใดทนได้จนถึงที่สุด ผู้นั้นจะรอด วิบัติยิ่งใหญ่นะคะ แต่เมื่อท่านทั้งหลายจะเห็นสิ่งที่น่าสะอิดสะเอียน ซึ่งกระทำให้เกิดความวิบัติ ตั้งอยู่ในที่ซึ่งไม่สมควรจะตั้ง ให้ผู้อ่านเข้าใจเอาเถิด เวลานั้นให้ผู้ที่อยู่ในแคว้นยูเดียหนีไปยังภูเขา ผู้ที่อยู่บนดาดฟ้าหลังคาตึก อย่าลงมาเข้าไปเก็บสิ่งของในตึกของตนเลย ผู้ที่อยู่ตามทุ่งนา อย่าให้กลับไปเอาเสื้อผ้าของตน แต่ในวันเหล่านั้น อนิจจาน่าสงสารหญิงที่มีครรภ์หรือมีลูกอ่อนกินนมอยู่ จงอธิษฐานเพื่อเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นในฤดูหนาว ด้วยว่าในคราวนั้นจะเกิดความทุกข์ยากลำบากอย่างที่ไม่เคยมี ตั้งแต่พระเจ้าทรงสร้างโลกมาจนถึงทุกวันนี้ และในเบื้องหน้าจะไม่มีอีกต่อไปอีก ถ้าพระเจ้ามิได้ทรงให้วันเหล่านั้นย่นเข้า จะไม่มีมนุษย์รอดได้เลย แต่เพราะทรงเห็นแก่ผู้ที่ทรงเลือกสรร ซึ่งพระองค์ได้ทรงเลือกไว้ จึงทรงให้วันเหล่านั้นย่นสั้นเข้า และในเวลานั้นถ้าผู้ใดจะบอกพวกท่านว่าแน่ พระคริสต์อยู่ที่นี่ หรือแน่อยู่ที่โน่น อย่าได้เชื่อเลย โดยว่ามีพระคริสต์เทียมเท็จ และผู้ทำนายเทียมเท็จหลายคนเกิดขึ้น ทำหมายสำคัญและมหัศและการมหัศจรรย์ เพื่อล่อลวงผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรแล้วให้หลง ถ้าเป็นไปได้ แต่ท่านทั้งหลายจงระวังให้ดี ดูเถิด เราได้บอกท่านทั้งหลายไว้ก่อนแล้ว เมื่อบุตรมนุษย์เสด็จมา ภายหลังคราวลำบากนั้นพ้นไปแล้ว ดวงอาทิตย์จะมืดไป และดวงจันทร์จะไม่ส่องแสง ดวงดาวทั้งปวงจะตกจากฟ้า และบรรดาสิ่งซึ่งมีอำนาจในท้องฟ้าจะสะเทือนสะท้าน เมื่อนั้นเขาจะเห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาในเมฆ ทรงฤทธานุภาพและพระสิริเป็นอันมาก เมื่อนั้นพระองค์จะทรงใช้เหล่าทูตสวรรค์ให้รวบรวมคนทั้งปวงที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้แล้วทั้งสี่ทิศนั้น ตั้งแต่ที่สุดปลายแผ่นดินโลกถึงที่สุดขอบฟ้า บทเรียนจากต้นมะเดื่อ จงเรียนคำเปรียบเรื่องต้นมะเดื่อ เมื่อแตกกิ่งแตกใบ ท่านก็รู้ว่าฤดูร้อนใกล้จะมาถึงแล้ว เช่นนั้นแหละ เมื่อท่านทั้งหลายเห็นเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้น ก็ให้รู้ว่าพระองค์เสด็จใกล้จะถึงประตูแล้ว เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า คนในยุค คนในชั่วยุคนี้จะไม่ล่วงหลับไปก่อนสิ่งทั้งปวงนั้นบังเกิดขึ้น ฟ้าดินจะล่วงไปแต่ถ้อยคำของเราจะสูญหายไปหามิได้เลย ไม่มีใครรู้วันและเวลานั้น แต่วันนั้นโมงนั้นไม่มีใครรู้ ถึงบรรดาทูตสวรรค์หรือพระบุตรก็ไม่รู้ รู้แต่พระบิดาองค์เดียว จงเฝ้าระวังและอธิษฐานอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าเวลานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ เหมือนเจ้าของบ้านคนหนึ่งที่ออกไปจากบ้านไปทางไกล มอบอำนาจให้แก่บ่าวทุกคนและให้รู้การงานของตนว่ามีหน้าที่อะไรและได้สั่งนายประตูให้เฝ้าบ้านอยู่ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะมาเมื่อไหร่ จะมาเวลาค่ำหรือเที่ยงคืน หรือเวลาไก่ขัน หรือรุ่งเช้า จงเฝ้าระวังอยู่ กลัวว่าจะมาฉับพลันและจะพบท่านนอนหลับอยู่ ซึ่งเราบอกพวกท่านเราก็บอกคนทั้งปวงด้วยว่าจงเฝ้าระวังอยู่เถิด อาเมนค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพระวจนะของพระเจ้าค่ะ
อาเมนค่ะขอบคุณมากค่ะคุณพัฒขอบคุณมากนะคะ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ